สวัสดีครับ ผมนาย nanthaphon sangjam 11R22 นะครับ รหัสนักศึกษา 6203061621218 นะครับ นี่จะมาทำข้อสอบ Midterm ของวิชา Com App นะครับ ก็คือจะทำในข้อที่ 2 ครับ การใช้ CCT Truss ในการวิเคราะห์โครงข้อหมุนนะครับ ก็จะเป็นมีกอไก่ถึงคอควายนะครับ คือคำนวณค่าแรงปฏิกิริยาเปรียบเทียบกับโปรแกรม CCT Truss นะครับ แล้วก็คำนวณมือค่าแรงภายในทุกชิ้นส่วนนะครับ เปรียบเทียบกับค่า CCT Truss นะครับ นะครับ เราก็จะได้นะครับข้อต่อครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนนะครับ ก็จะมี 13 ชิ้นส่วนนะครับ ก็คือที่เป็นสีเขียวไว้นะครับ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 นะครับ เป็นโครงสร้างโครงข้อหมุนนะครับ แล้วก็ 1 นะครับ number of node นะครับ ก็จะมี 8 นะครับ 8 จุด แล้วก็เราจะให้จุดที่ 1 นะครับ เป็นจุดหมุนนะครับ หรือจุด origin นะครับ ก็เป็นจุด 00 นะครับ จุดที่ 2 นะครับ ก็จะเลื่อนออกมาทางขวานะครับมา 4 เมตร ก็จะเป็น 4 นะครับ แล้วสูงก็ 0 3 นะครับ ก็เป็นระยะ x ครับ ก็คือ 4 เหมือนกัน แล้วก็ระยะสูงก็คือ 4 เมตรครับ และจุดที่ 4 นะครับ ก็เลื่อนออกมาครับ เป็น 8 เมตร แล้วก็สูง 4 เมตรครับ ระยะที่ 5 ก็จะเป็นเลื่อนออกมา 8 เมตร แต่ว่าเท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็จุดที่ 6 ก็จะเลื่อนออกมาเป็น 12 แล้วก็สูง 4 นะครับ 2 สูง 4 แล้วก็ 7 ก็เป็นครับ ระยะ x คือ 12 ครับ y เป็น 0 ระยะที่จุดที่ 8 ก็เป็น 16 ครับ แล้วก็ y คือ 0 ครับแล้วเราก็มาตรงจุด support นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ 1 กับจุดที่ 8 นะครับ จุดที่ 1 ก็จะเป็น hinge นะครับ hinge แล้วก็ x y ก็จะให้เป็น 1 ครับ 1 y 1 แล้วก็ roller นะครับ เราจะให้เป็น 0 แล้วก็ 1 ครับ ที่ให้เป็น 0 เพราะว่าในแนวแกน x เป็นอิสระนะครับ แล้วก็ข้อ 2 ครับ คือเนี่ย material set นะครับ เราจะกำหนดเป็น 1 ให้หมดเลยครับ เป็น material เดียวกันหมดเลยนะครับ ในโครงสร้าง นะครับแล้วจุดที่1นะครับนี่คือ ระยะหัวกับหางนะครับจุดที่1ครับระยะที่ส่วนที่1เราก็จะเป็น หัวก็เป็น1นะครับ หางก็เป็น3นะครับแล้วก็1แล้วก็3นะครับ ในชิ้นส่วนที่1นะครับ แล้วก็ในชิ้นส่วนที่2ก็จะเป็นหัวก็เป็น1แล้วก็ไป2ครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่3นะครับก็จะเป็น2แล้วก็ขึ้นไป3ครับ ก็ชิ้นส่วนที่4ก็เป็น3ไป4ชิ้นส่วนที่5นะครับก็จะเป็นจาก2ขึ้นไป4แล้ว6ก็เป็น2ไป5ครับ แล้วก็ในส่วนที่7นะครับ ส่วนที่7เราก็จะเป็นจาก5ขึ้นไป4นะครับ ส่วนที่8เราก็จะเป็น4ไป6ชิ้นส่วนที่9เราก็จะเป็น7ไป4นะครับ ก็ชิ้นส่วนที่10เป็น5ไป7แล้วก็11ก็เป็น7ไป6ส่วนที่12กับ13นะครับ2จะเป็น8ไป6กับ7ไป8ครับ ครับแล้วก็มา material property นะครับ material set เราเป็น1นะครับเรากำหนดให้เป็น1เพราะว่าเป็น material เดียวกันทั้งนี้ครับ นะครับ1ก็คือ material เดียวกันนะครับ แล้วก็ elasticity อันนี้เรากำหนดให้เป็น2ยกกำลัง7นะครับ2คูณ10ยกกำลัง7แล้วก็ ที่หน้าตัดเราให้เป็น150ตารางเซนนะครับ อันนี้เรากำหนดขึ้นมาเองเลยครับแล้วก็โหลดครับแรงที่กระทำ คืออันนี้จุดครับจุดในจุดที่2ระยะแกนระยะแรงจาก แกนเองครับเป็น0ครับแล้วก็ y ครับลงมาครับลบ 2,121 ครับ นี่ครับจากแรงในจุดที่2ลงมา ก็เราจะมาคำนวณนะคำนวณ อย่างแรกที่เราต้องคำนวณคือหาค่า reaction ครับ จาก AY แล้วก็ EY ครับก็จะได้มา 530.25 กิโลกรัมกับ AY เท่ากับ 1,590.75 กิโลกรัมครับเป็นทิศขึ้นครับเราก็ใส่ทิศขึ้นไปแล้วก็ ในหาจากจุดต่างๆนะครับในหาแรงภายในชิ้นส่วนเราก็จะหาจากจุดต่างๆโดยการหาที่จุด A ครับ จุด A เราก็จะได้มา 2 แรงนะครับก็จะเป็น ที่พุ่งออกจากจุด A นะครับก็จะเป็น FAF กับ FAB ครับเราก็จะได้ค่ามาครับ ตามนี้ครับที่เราหามา แล้วก็จากจุด B ครับแรงที่พุ่งออกจากจุด B ครับ อันนี้ครับก็จะเป็นแกนที่ไม่เป็นแกน x แกน y นะครับแล้วก็จะให้มันอยู่ภายในแกน x แกน y ก็ใช้ sin กับ cos ครับ แล้วก็จะได้มา2แรงครับ เนี่ยครับ2แรงจากที่เราหามาครับ สังเกตครับจะมีค่าลบค่าบวกครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันตอนหลังนะครับ ครับจุดต่อไปครับเป็นจุด F ครับ แล้วก็เนี่ยครับเราก็จะทำแกนที่ไม่อยู่เข้าแกน x แกน y ครับเนี่ยครับเราก็จะแตกมาครับแตกให้มันอยู่ในแกน x กับแกน y เราก็จะได้ค่าแรงครับที่พุ่งออกจาก F มาครับ FFB นะครับเท่ากับ 1,590.75 กิโลกรัมครับ แล้วก็ FFG เท่ากับนี่ครับเราใส่ลบไปก่อนครับเราค่อยมาสรุปหลังก็เป็นลบ 1,590.75 กิโลกรัมครับ แล้วก็ในจุด G นะครับ ในจุด G ที่จริงมันจะมีคานที่ยื่นมาครับแต่ว่าเราไม่เอามาเขียนครับเพราะว่าเป็น zero force นะครับ เนี่ยครับแล้วก็เนี่ยที่ไม่เข้าแกน x y ครับแล้วก็จะแตกให้มันเข้าแกน x แกน y ครับ แรงที่ออกจากจุด G ครับก็จะได้มา F จาก G ไป D ครับเท่ากับเนี่ยลบ 749.887 กิโลกรัมกับ F จาก G ไป H เท่ากับลบ 530.25 กิโลกรัมครับคือค่าติดลบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาสรุปทีหลังแล้วก็จุด C ครับ อันนี้จุดนี้ครับเป็น zero force ครับทำให้สองข้างครับเท่ากันนะเราก็จะได้ค่า F จาก C ไป D เท่ากันครับทั้งสองฝั่ง แล้วก็จุด H นะครับ จุด H แล้วก็สังเกตแรงที่ไม่อยู่ในแกน x แกน y ครับเราก็ทำการแตกแล้วก็ได้แรงที่ออกจากจุด H ครับ FHD เท่ากับ 530.25 กิโลกรัม กับ SHE เท่ากับลบ 749.887 กิโลกรัมนะครับแล้วก็จุดสุดท้ายครับจุด D ครับ ที่เราหาครับนี่ครับก็เป็นแรงที่พุ่งเฉียงครับแล้วก็แตกเข้าแกน x แกน y ครับเราจะได้ค่า F แรงครับที่พุ่งออกจากจุด D ครับก็เป็น FDE เท่ากับ 530.25 กิโลกรัมครับแล้วก็เราจะมาเปรียบเทียบจากโปรแกรม CCT Touch นะครับ ว่าได้ค่าตรงกันไหม ครับแล้วเราก็มาใส่ค่านะครับในโปรแกรม CCT Touch นะครับ ก็จุดต่อเรามีทั้งหมด 8 จุดนะครับแล้วก็จำนวนชิ้นส่วนเรามี 13 นะครับแล้วก็จำนวนหน้าตัดเรากำหนดให้มี อันเดียวนะครับปึ๊บเราก็ใส่ไป แล้วก็ นะครับ พิกัดจุดต่อจุดที่ 1 ก็ 00 ที่ 2 ก็ 40 นะครับนี้ไปไวๆเลยนะครับ 44 แล้วก็จุดที่ 4 ก็เป็น 8 กับ 4 นะครับ5ก็เป็น 80 6ก็เป็น 12 4 แล้วก็ 7 ก็เป็น 20 ครับอันนี้ก็เป็น 16ครับ แล้วก็กดตกลงไป แล้วก็จุด support นะครับเราก็จะมีในจุดที่ 1 กับจุดที่ 8 นะจุดที่ 1 เราให้เป็น 1 1 จุดที่ 8 แล้วก็เป็น 0 แล้วก็ 1 ครับแล้วก็กดตกลง นับชิ้นส่วน ก็ลอกตามนะครับแล้วก็ ไปไว้ ครับเราก็กดตกลงไปครับ นะครับ แล้วก็เราจะใส่ครับพื้นที่หน้าตัดเรากำหนดให้เป็น 150 นะครับแล้วก็ ค่า elasticity แล้วก็ให้เป็น2 คูณ 10 ยกกำลัง 7ครับ ครับเราก็กดตกลงไปครับ แล้วก็เนี่ยครับ ในจุดที่2ครับเราก็ลบ2121นะครับเราก็จะมีแรงลบมาแล้วเราก็กดวิเคราะห์ครับ โอเคครับเมื่อเรากดวิเคราะห์เสร็จเราก็ มาหา reaction กันนะครับ ครับเราก็จะได้ ค่า reaction ครับ นะครับที่จุด E กับจุด A ครับเราก็จะได้ค่าที่มันตรงกันนะครับ จุด E กับจุด A แล้วก็นะครับแรงภายในชิ้นส่วนครับ นะครับจากที่แผ่นนี้ครับแผ่นที่สรุปมานะครับ นะครับที่ค่าไปลบเพราะว่านี่ครับเราก็มากำหนดในนี้ครับสรุปให้เป็นค่า c นะครับค่าไหนไปลบก็เป็นค่า c ครับ แล้วก็มีนะครับ มี12มี12ส่วนนะครับเพราะว่าส่วนที่ไม่ได้เขียนก็คือส่วนที่เป็น0นะครับ ก็ดูครับก็ ตรงกันนะครับนี่ครับก็ การคำนวณหาค่ากับการเปรียบเทียบการใช้โปรแกรม CC Truss ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ